สวัสดีครับพระสมเด็จประกวดหมายเลขสองร้อยยี่สิบเจ็ดครับ นี่นะครับพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับเราเห็นได้ว่าซุ้มมานะครับ หักมุมแบบแนบเนียนครับมีเรียกว่ามีร่องนะครับยุบผดเล็กน้อยนะครับบริเวณนี้กรอบกระจกตัดลงมานะครับแล้วก็ตรงนี้สอบตรงตรงนี้เฉียงนะครับ แล้ว องค์พระอกผายนะครับแข้งสันเห็นชัดเจนครับเดี๋ยวดูด้วยกันนะครับ พระนะครับเป็นลักษณะผิวเปิดนะเพราะเดิมเนี่ย มีลักษณะของลักอยู่นะครับเนื้อเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นลักษณะเนื้อ หนึก นุ่มแหละครับเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่ามีลักษณะของ ผิวที่เป็น เปลือกปูนเปลือกหอยที่มีลักษณะรูพุนปลายเข็มนะครับแล้วก็ เนื้อเนี่ยก็จะเห็นมวลสารพอสมควรแล้วเพราะเป็นลักษณะที่ผิวเปิดแล้วนะครับ ซึ่งเราเห็นได้ว่าพระนะครับผิวเปิดนะครับ เวลาดูเนื้อในเราก็จะเห็นว่าเนื้อก็จะส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนี้ก็เห็นก็คือเนื้อจะดูนุ่มดูใสนะครับ แล้วก็ เห็นมวลสารพอสมควรไม่ว่าจะเป็นผงวิเศษทั้งห้านะครับพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็ เวลาดูเนี่ยเราก็จะเห็น ผิวที่ค่อนข้างจะเรียบซึ่งประกายมันเงาเนี่ยเราอาจจะไม่เจอเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการตรวจพระที่เป็นลักษณะนี้เนี่ยก็มีแต่ตัวมาตรฐาน พี เอส ดี เอ เราเนี่ยครับที่เราจะตรวจทุกองค์ประกอบนะครับจนได้นะครับ นั้นก็ต้องถือว่าพระที่เนื้อลักษณะแบบนี้หลายท่านจะมีนะครับแล้วก็เป็นพิมพ์พิมพ์ใหญ่สุโขทัยและเป็นลักษณะยุคปลายด้วยนะครับอันนี้เราจะเห็นหูซ้ายแบบเลือนลางนิดหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นพุทธศิลป์ธรรมชาติที่สวยอีกแบบหนึ่งครับ